ผู้หญิงหลายคนถามพี่ว่าจะเอาชนะใจผู้ชายได้ยังไงจะชนะมือที่สามได้ยังไงจะทำยังไงให้เขารักเราพี่ก็ตอบไปคำเดียวเซ็กดีชนะโลด เซ็กดีเหรอคะเซ็กดีคือเซ็กที่มันได้ทั้งคุณภาพปริมาณแล้วก็ความรู้สึก คุณภาพคือมันต้องเสียว มันต้องเสร็จมันไม่เจ็บแล้วมันต้องมัน เนี่ยเซ็กคุณภาพใช่ป่ะ
โอเคนะโอเค
แค่ฟังก็อยากได้แล้วมั้ย
เออใช่ใช่คุณภาพปริมาณแล้วก็อะไรนะเมื่อกี้
ปริมาณมันก็ต้องถึงถ้าปกติเนี่ยคุณเป็นสไตล์แบบเอาเช้าเอาเย็นเอากลางวันแล้วคุณไปเจอผู้หญิงเอาอาทิตย์ละครั้ง ถึงไหมเนี่ย ที่เหลือจะไปเอาจากไหนอะกำแพงเสาไฟฟ้ามือตัวเองสักพักมันก็จะไม่ได้ใช่ไหมแล้วมันไม่มีคำว่าใครเซ็กจัดหรือเซ็กน้อยมันมีแต่ว่าปริมาณเราพอกันหรือเปล่าอันนั้นนี่คือปริมาณได้ ความรู้สึกมันก็ต้องได้ คือความรู้สึกของความรักความผูกพันความเคารพในกันและกัน
ครับ
อยากที่จะเชื่อมโยงกันเนี่ย
อืม
สิ่งนี้ต่อให้จิ๋มกระป๋องก็สู้คุณไม่ได้ ดังนั้นสุดท้ายและท้ายสุดดีมันเลยต้องมี3องค์ประกอบไหมคะ
ครับ
คุณภาพปริมาณและความรู้สึกค่ะถ้าเช็คครบ มันก็เป็นเซ็กดีที่คุณจะขาดไม่ได้ แล้วผู้ชายเนี่ยคิดเรื่องเซ็กอยู่ตลอดเวลา
อืมอืมอืม
แค่ปะตื่นเช้าก็คิดเรื่องเซ็กเพียงแต่ว่ามันแสดงออกหรือเปล่าเท่านั้นแหละแล้วมันก็ไปจนตกเย็นใช่ไหมดังนั้นเซ็กอยู่กับผู้ชายแทบจะทุกลมหายใจ
ครับ
และจนลมหายใจสุดท้ายด้วยเพราะว่าก่อนเข้าโลงก็ยังคิดเรื่องเซ็กเพียงแต่ว่ามันมีความสามารถในการทำได้หรือเปล่าเป็นอีกเรื่อง
อืม โอเค
เคยกินกับข้าวที่แม่ทำให้ตอนเด็กๆไหม
เคยกินครับจำไม่ค่อยได้
แม่ชอบทำอะไรให้กินเป็นประจำ
เออแกงส้ม
แกงส้มเนี่ยจำได้อายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อันนี้30ครับ
30ยังจำแกงส้มเมื่อวัยเยาว์
อืมอืม
ย้อนไปแบบ20กว่าปียังจำแกงส้มเมื่อวัยเยาว์ได้อะ
อืมอืม
ใช่ปะแล้วกินเมื่อไหร่ก็รู้สึกดี
เออเออเออ
ใช่ไหมโตๆนะถ้าไม่ได้เจอแม่นานๆ
ฮะ
เดี๋ยวไปสั่งอาหารนะนึกอะไรไม่ออกก็จะกินแกงส้มเพราะมันมีประสบการณ์ดีๆในวัยเยาว์จำไว้เป็นความรู้สึกขนาดอาหารตัวเลือกอาหารเป็นหลายร้อยชนิดเป็นพันชนิดอะทำไมกูไปลงเอยกับแกงส้มวะ
โอเค
ถ้าเรามีประสบการณ์ที่มันเป็นความรู้สึกดีๆกับบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
มันจะอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่อยากจะเปลี่ยนใจจากสิ่งนั้นต่อให้วันเวลาผ่านไปแค่ไหน
อืม
มันก็เปลี่ยนใจไม่ได้จากแกงส้ม
อืมอืม
<laughs> ผู้หญิงก็เหมือนกัน ผู้ชายก็เหมือนกันดังนั้นถ้าเกิดว่าเขาถูกใจเซ็กกับผู้หญิงคนไหน
อืม
เขาจะคิดถึงผู้หญิงคนนั้น
เออ
ตลอดเวลา
อ่า ถ้าเกิดมันเลยถึงบอกว่า
มันเลยชนะใจ
อ่า อืม
คืออย่าเอาเรื่องเพศเรื่องเซ็กเป็นอย่างเดียวในการ ทำให้คนคนหนึ่งอยากอยู่กับเราถ้าอย่างนั้นเราก็กลายเป็นคุณภาพถูกต้องไหมนั้นเปลี่ยนตัวเองไม่ใช่เราไม่ใช่คุณภาพแต่เป็นเราเป็นสตรีที่ครบคุณภาพมากกว่า
อืมอืม
ชนะใจเขาได้เรื่องบนเตียงแล้วแล้วก็มาผูกใจกับเขาได้ค่ะ มาเข้าใจความเป็นคนของเขาว่าเขาเป็นคนแบบไหนเข้าใจความเป็นคนของเราด้วยนะเพราะว่าถ้าคนสองคนที่มีความเป็นคนสอดคล้องกันอยู่กันยังไงก็จะมีความสุขมันจะเป็นธรรมชาติมันไม่เฟก คือผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่นะพี่บอกว่าส่วนใหญ่ร้อยละเกิน90ละกัน ยอมให้ความรักเพื่อแลกกับเซ็ก ส่วนผู้หญิงเนี่ย ยอมให้เซ็กกับผู้ชาย เพื่อแลกกับความรัก มันจะกลับกันดังนั้นมันถ้าผู้ชายเนี่ยอุตส่าห์จะยอมมีแฟนหรืออุตส่าห์จะยอมแต่งงานก็เพื่อที่จะได้ มีเซ็กทุกวันโดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อใช่ไหม ผู้ชายเขายอมแลกขนาดนี้นั่นสำหรับผู้ชายมันสำคัญ ดังนั้นไม่เกี่ยวกับว่ามันไม่เกี่ยวกับว่าเรามองเซ็กสำคัญที่สุดแต่มันเกี่ยวกับว่าตอนนี้เราคุยกับใครอยู่ เพราะว่าถ้าคุยกับผู้ชาย ก็สิ่งใดสำคัญกับเขาเราก็คุยสิ่งนั้น แต่ถ้าคุยกับผู้หญิงต้องคุยเรื่องความรัก เพราะผู้หญิงความรักมาก่อน ทำให้เธอรักเธอจะยินดีให้เซ็กแต่ถ้าเธอไม่รักเธอถีบคุณออกจากจิทันที ประตูนี้ปิดถาวร